ตีอย่าให้มันได้กุญแจไปได้นะโอเคมันล้มรัวๆเลยเนาะโอเครอมัน dodge ก็อุ้ยแล้วมันไม่ dodge แต่ว่ามันได้กุญแจมาแล้วขอ ขึ้นกระแทกไอ้เหี้ยกูไม่รู้กูจะพากยังไงโอเคมันเด้งออกโอเคเรามาอย่างขอขึ้นกระแทกพระพุทธองค์ไปก่อนนี่เอ้ย1 2 3 4 5 6 7ตูมโอ้ ชิริวหายเลยนะมึงโอเคงั้นเดี๋ยวเราขอสั่งการเด้งเลือดกลับคืนมาก่อนนะครับผมเนี่ยเห็นไหมอุ้ยยิงหนวดขาวตายเลยยังโหดโอเคโดนคิงเตะหน้าไปก่อนอ้าวแล้วสั่นนี้ขอขึ้นกระแทกพระพุทธองค์1 2 3 4 5 6 7อุ้ยตายเลยนะครับอุ้ยค่อนข้างโอเคอยู่นะ เอาแล้วก็กราบสวัสดีคนด้วยนะครับผมอยู่ผม10เปิดแล้ววันนี้พาทุกคนมาอยู่เกม onepiecebountyrush กันเช่นเคยเลยนะครับผมและที่ผมว่าทุกคนมาอยู่เกม onepiecebountyrush กันวันนี้ก็มีแฟนคลับหรือไม่รู้ว่าแฟนใครเนาะก็ซึ่งคอมเมนต์มาบอกว่าพี่ครับเฮ้ยผมอยากเห็นพี่เล่นเซ็นโงคุจังเลยอะครับ ถึงเขาไม่ได้คอมเมนต์เวอร์แบบนี้หรอกเขาบอกว่าอยากเห็นผมเล่นเซ็นโงคุเฉยๆแล้วก็อันนี้พูดให้ดูเวอร์ไปเฉยๆเนาะซึ่งวันนี้ผมก็เลยตอบรับโดยทันทีเลยนะครับผมว่าไม่รู้จะลงคอนเทนต์อะไรเนาะซึ่งตัวใหม่ก็เข้ามาพอดีนะครับผมนั่นก็คือเอสเน็กแต่ว่าผมมีเพชรอยู่ที่ 2,500 เพชรเลยนะแต่ว่าคิดว่าน่าจะไม่สุ่มนะครับผมเพราะรู้สึกว่าน้องมันไม่ใช่สเปคเท่าไหร่อะเนาะ เดี๋ยวนะแม่งรีวิวเซ็นโงคุยังไงให้มันไปถึงเอสเน็กวะโอเคเรากลับมาที่ประเด็นหลักของเรากันต่อเลยดีกว่านะครับผมนั่นก็คือวันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวละครอย่างเซ็นโงคุตัวนี้นะครับผมซึ่งก็ไม่ได้อยู่ในคอนเทนต์ว่าตัวดีที่ไม่ใช่ EX หรือว่าไม่จำเป็นอย่าเล่นมันเลยนะครับผมเพราะว่าผมกำลังตัดสินใจอยู่นะว่าจะให้มันอยู่ตัวละครประเภทไหนนะครับผมเพราะโดยรวมตัวละครมันไม่ได้ถือว่าแย่นะ trait ก็ค่อนข้างโอเคนะครับผมไม่ถึงขั้นแบบว่าถึงขั้นแย่ไปเลยหรือว่าถึงขั้นดีไปเลยก็อยู่ประมาณกลางๆนะครับผมมันก็เลยตัดสินใจยากนิดนึงเนาะแต่ถ้าใครคิดว่ามันควรอยู่ในคอนเทนต์แบบตัวดีที่ไม่ใช่ EX หรือว่าแบบไม่จำเป็นอย่าเล่นมาเลยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมเพื่อแบบผมจะได้มาประดับสมองผมไว้เนาะซึ่งวันนี้ผมก็มีตัวละครเซ็นโงคุอยู่แค่เวล60 เองนะครับผมแต่ว่าวันนี้ไม่ใช่ปัญหาเลยเนาะเพราะวันนี้มีอีเวนท์ที่จะทำให้ตัวละครของเรากลายเป็นเลเวล100 เลยนะครับผมแต่ว่าก็จะแลกมาด้วยการไม่สามารถใส่เหรียญได้นะครับผมแล้วก็ไม่มี boost เนาะแต่ว่า skill ก็จะเป็น skill level max เลยนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันที่ skill ที่ 1 กันก่อนเลยดีกว่านะครับผม skill ที่1นะครับผมคลื่นกระแทกพระพุทธองค์นะครับผมก็คือจะแปลงร่างเหมือนพระพุทธองค์แล้วก็ปล่อยคลื่นกระแทกออกที่มือนะครับผมก็คือ skill นี้จะสามารถกดชาร์จได้เนาะซึ่งไม่ใช่ตัวละครที่แบบกดชาร์จแล้วเราจะยืนนิ่งๆแล้วแบบรอปล่อย skill ทีเดียวนะครับผมแต่ว่าจะเป็นการชาร์จที่เราระหว่างใช้ skill นะครับผมก็คือตอนที่เราใช้ skill อยู่มันก็จะชาร์จไปด้วยแล้วก็จะทำ damage ไปด้วยอะไรประมาณนี้เนาะเฮ้ยทุกคนงงไหมคือผมพยายามจะสื่อว่าแบบมันมีในเกมนี้มันมีการชาร์จแบบ2แบบเว้ยก็คือการชาร์จแบบรอปล่อยทีเดียวแล้วก็การชาร์จแบบโจมตีไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับผม ไม่งงกันใช่ไหมถ้างงก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับผมโอเคขั้นที่1นะครับผมพลังโจมตีอยู่ที่84หน่วยนะครับผมถือว่าค่อนข้างเบาเนาะแต่ว่าก็เขาก็เป็นสายโล่นะครับผมก็ถือว่าเน้นน่ารำคาญจะดีกว่าเนาะแบบว่าไม่ได้เน้นแรงอะไรขนาดนั้นนะครับผมเชียร์เครื่องกระตุกเลยสัตว์โอเค skill นี้ก็คือจะไม่สนใจพลังป้องไม่สนใจพลังป้องกันด้วยนะครับผมแต่รู้สึกว่าหมาแถวบ้านกูเช็คจะอยากจะอัดคลิปด้วยเนาะโอเคส่วนขั้นที่3นะครับผม เดี๋ยวกูก็ขึ้นกระแทกพระพุทธองค์ใส่หมาไอ้สัตว์แม่งชอบเห่าทำไมตอนนี้วะโอเคมาดูที่ขั้นที่3กันต่อเลยดีกว่านะครับอัตราการเกิดหมดสติก็คือ 50% เลยนะครับผมระยะเวลาแค่3วิเองเนาะส่วน ขั้นที่6นะครับผมอัตราการเกิดหมดสติก็คือ 100% แล้วก็ระยะเวลาของผลก็คือ3วินะครับผมแล้วก็ขั้นที่7นะครับผม skill พลังโจมตีอยู่ที่222หน่วยนะครับไม่สนใจพลังป้องกันแล้วก็มีผลซัดปิวด้วยเนาะก็คือยิ่งจะยิ่งแรงขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับผมส่วน skill ที่2นะครับผมคำสั่งระดมยิงนะครับผมก็คือจะเป็นการสั่งลูกน้องลูกกระโปกจากไหนก็ไม่รู้เนาะยิงลูกปืนใหญ่ลงมาจากฟ้ามึงยิงลงมาได้ไงวะโอเค skill นี้พลังโจมตีอยู่ที่474หน่วยนะครับอัตราการเกิดติดไฟก็คือ 50% เลยเนาะแล้วก็ระยะในการติดไฟก็คือ8วินะครับผมความเสียหายติดไฟก็คือ90หน่วยต่อ1วิก็ถือว่าค่อนข้างเบานะครับผมแล้วก็ลดพลังโจมตีของศัตรูลงถึง 10% เป็นเวลา 20 วินะครับผม cooldown อยู่ที่ 37 วิเลยอะเนาะโอเคมาดูที่คุณสมบัติของตัวละครกันต่อเลยดีกว่านะครับผมความเร็วจะเพิ่มขึ้น 20% เป็นเวลา 10 วิไม่แสดงผลซ้ำนะครับผมเมื่อทีมของเราอะโดนชิงสมบัติไปนะครับผมถ้าก็คือศัตรูเวลาที่ศัตรูดึงธงปุ๊บแม่งเราจะกลายเป็นปู่ speed นะครับผมแล้วก็วิ่งไปกันธงอะไรประมาณนี้ได้เนาะแล้วก็ทำให้เกิด เขตพิเศษเป็นเวลา 10 วินะครับผมเมื่อเราใช้ skill 2 ก็คือมันจะเป็นวงที่สามารถ heal เพื่อนได้นะครับผมก็อะไรประมาณนี้แล้วก็พลังป้องกันจะเพิ่มขึ้นอีก 30% ด้วยนะครับผมเวลา 10 วิแล้วก็ไม่สามารถซ้อนทับกันได้เนาะแล้วก็ตอนที่ได้รับความเสียหายจากศัตรู เอ้ยไม่ใช่ตอนที่รับความเสียหายด้วยการโจมตีปกติครั้งที่3นะผมจะเป็นการซัดปิวนะครับผมอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็หลังเกิด skill 1จะไม่ล้มลง แต่มึนงงแทนนะครับผมในระยะเวลาที่กำหนดแล้วก็คุณสมบัติที่1นะครับผมความเสียหายที่รับลดลง 30% และย่น cooldown ของ skill 2เร็วขึ้น 50% เมื่ออยู่ในเขตสมบัติของทีมตัวเองเนาะเฮ้ย trait นี้ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจนะก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับผมก็ งี้คิดง่ายก็เหมือนไอเซราฟิมที่เพิ่งมาใหม่ก็มี trait นี้เหมือนกันนะครับผมเวลาที่เราอยู่ในธงเราก็จะลดความเสียหายลงด้วยนะครับผมแล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิต 15% และย่น cooldown ของ skill 1 15% เมื่อซัดศัตรูปิวได้นะครับผมเฮ้ยผมลืมบอกไป skill นี้มันก็มีซัดปิวด้วยนะครับผมไม่ใช่ skill ขึ้นกระแทกมีซัดปิวด้วยเนาะผมลืมพูดหรือเปล่าหรือว่าผมพูดไปแล้วถ้าผมพูดไปแล้วก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับผมส่วนคุณสมบัติที่2นะครับผมความเสียหายที่รับลดลง 40% เมื่อได้รับความเสียหายจากศัตรู 20% ลงไปของพลังชีวิตสูงสุดเนาะก็คือถ้าเขาตีเราเบาเกินเราก็จะลดความเสียหายลงไปอีกนะครับผมก็คือยิ่งเบาแล้วก็ยิ่งเบาลงอีกอะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่าถ้าพวกไหนที่ตีแรงๆไอ้นี่ก็จะไม่เกี่ยวเลยนะครับผมก็คือจะโดน damage แรงๆล้วนๆเลยนะแล้วก็ทำให้ตัวเองอยู่ในสถานะไม่เสียการทรงตัวเป็นเวลา10วิเมื่อตัวเองล้มลงนะครับผมเฮ้ยอันนี้ไม่เขียนว่าไม่สามารถซ้อนทับได้ก็แปลว่าได้เรื่อยๆเลยดิก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับผมส่วน boost คุณสมบัตินะครับฟื้นฟูพลังชีวิต 5% เมื่อได้รับความเสียหายจากศัตรู 60% ขึ้นไปของพลังชีวิตสูงสุดเนาะก็คือเวลาที่เราโดน burst แรงๆมันก็จะเด้งเลือดขึ้นมาแค่ 5% เองนะครับผมไอ้เหี้ยกูหายไป 60% แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีอ่ะโอเคนะครับผมอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูตัวละครตัวนี้กันในเกมกันเลยดีกว่านะครับผม อ่ะโอเคเสียงระฆังดังมาแล้วด่านนี้ก็มันเป็นด่านที่ต้องเอากุญแจไปชิงนะครับผมซึ่งเราคงไม่มีความสามารถในการเอากุญแจไปใส่ธงศัตรูได้เนาะผมว่าเราน่าจะยืนเฝ้าธงหล่อๆเอาจะดีกว่านะครับผมถ้าเกิดเราไปบุกเนี่ยน่าจะตายเป็นคนแรกอะเนาะโอเคตอนนี้ผมก็จะเน้นเป็นแบบสายโล่สุดๆเลยนะครับผมก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยเนาะที่ไม่มีปัญญาไปรีวิวในแบบ โหมด rank หรือว่าโหมดอะไรที่แบบทำให้ตัวละครมันเป็นเวล100นะครับผมก็ได้แบบ ID ผมมันก็มีแค่เวล60 แค่นี้จริงๆเนาะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมงั้นทุกคนก็ดูในอีเวนต์ไปก็แล้วกันนะถือว่าอีเวนต์นี้เป็นแปลกอย่างหนึ่งเว้ยคือไม่ใช่แปลกเลยถือว่าดีเลยด้วยซ้ำเพราะว่ามันจะเป็นการ buff ให้ตัวละครเวล100ใช่ไหมแล้วตัวไหนที่ผมไม่เคยเห็นไม่ได้เห็นหมดเลยเว้ยเอาจริงๆอ่ะถามงี้เลยทุกคนเคยเห็นเอ็กเด็กล่างนี้ไหมกูไม่เคยเห็นด้วยซ้ำไอ้สัตว์แม่งยังมีเลยนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราเริ่มเกมกันแล้วนะครับผมว่าเรามายืนแอคในธงกันหล่อๆดีกว่าเนาะผมไม่แน่ใจว่าใน passive ของเราเนี่ยเวลาที่เราอยู่ในธงเนี่ยมันจะได้คุณสมบัติลดความเสียหายไหมแต่ผมว่ามันน่าจะได้นะเพราะมันก็เป็นธงเหมือนกันนะเราโอเคโดนคิงเตะหน้าไปก่อนอ้าวแล้วสัตว์นี้ขอคืนกระแทกคนตะโอน1 2 3 4 5 6 7อุ้ยอุ้ยตายเลยนะครับอุ้ยค่อนข้างโอเคอยู่นะไม่ได้แย่แล้วอ้าวกลางโลกแบบนี้ระดมยิงเลยโอเคให้มันระดมยิงไปนะครับอ้าวจะเอายังไงไอ้น้องเอาหนึ่งอุ้ยอุ้ยอุ้ยเราโดนโอเคปุ๊บตี1 2 3โอเคปุ๊บหนึ่งอุ้ยเราโดนโอ้โหแม่งกลางอาณาเขตนะครับแม่งโดนผลักออกมาเลยเนาะเดี๋ยวรอเอ้ยแต่ว่าเราสามารถ dodge เอ้าอาณาเขตมันหมดก่อนว่าจะ dodge เอา perfect dodge สักหน่อยนะโอเคซัดปิวไปก่อนเอ้าอุ้ยแล้วมึงสองตัวอย่างงี้มึงเพื่อนมึงหยุดมันไม่อยู่ขนาดนั้นเลยไงวะโอเคงั้นขอโอ้โหอุ้ยเมื่อกี้ว่าจะกดขึ้นกระแทกนะก็โอ้โหเสีย skill ฟรีเลยอ้าวแล้วแม่งกลางอาณาเขตอีกแล้วโอเค dodge ออกมาก่อนดีกว่านะกะว่าจะเอา perfect dodge แต่ว่าไม่เอาดีกว่าเนาะโอเคงั้นเราขอระดมยิงหน่อยดิโอเคยิงมันไอ้น้องโอเคยิงยิงยิงอุ้ยแล้วแม่งไอ้เชี่ยตัวไม่อย่างกวนตีเลยตัวมันเป็นอมตะนะเวลาที่มันอุ้ยไม่ได้เป็นนี่หว่าอ้าวไอ้เชี่ยกูขี้โม้นี่หว่าโอเค dodge ออกมาก่อนไม่รู้ว่าได้ไม่ได้โอเคขอตีตีแล้วซัดปิวเราจะเด้งเลือดนะครับโอเคตีตีตีแล้วก็ซัดปิวโอเคเด้งเลือดกลับคืนมาอีกด้วยนะครับเอาแล้วอู้แม่งมีคาเมคาเมฮ่าอู้อ้าวโดนเอาโอเคถอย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 ก็เอาแล้วมันได้กุญแจไปอีกแล้วโอเคขอคืนกระแทกพระพุทธองค์หนึ่งสองอู้แล้วไม่ได้ perfect dodge ได้ perfect dodge คุณง่ายเอาแต่ว่าโดนซัดปิวไปนะครับอ้าวกุญแจหลุดเลยไอ้น้องงั้นขอระดมยิงหน่อยดิโอเคปุ๊บอุ้ยอย่าบอกได้ perfect dodge ด้วยโอเคมันได้ไปแล้วเอาแต่ว่าเซราฟิมพี่มาแล้วไอ้น้องนี่แหละหุ่นรบสังหารมึงบอกได้เอ้าไอ้เหี้ยมันได้กุญแจเฮ้ยเพื่อนเหลือแค่9เพื่อนเพื่อนโอเคมันไม่ได้กุญแจนะครับเราต้องปกป้องสมบัติอ้าวอีกตัวหนึ่งแม่งเน็ตหลุดไปแล้วเนาะมึงปล่อยอควาแมนมึงไว้อย่างนี้เลยโอเคตีตีตีอย่าให้มันได้กุญแจไปได้นะโอเคมันล้มรัวๆเลยเนาะโอเครอมัน dodge ก่อนอุ้ยแล้วมันไม่ dodge แต่ว่ามันได้กุญแจมาแล้วขอ ขึ้นกระแทกไอ้เหี้ยกูไม่รู้กูจะพากยังไงโอเคมันเด้งออกไปแล้วนะแต่ว่า stack เหลือแค่3ชิบหายแล้วแล้วเพื่อนเราไม่มีใครเอากุญแจไปเลยหรือไงวะความสามัคคีเราอยู่ไหนกันวะเพื่อนโอเคปุ๊บเราถอยออกมาก่อนดีกว่าเอาแล้วอุ้ยมันได้ perfect dodge โอ้โห เรียบร้อยน่าจะแพ้ไปนะครับเฮ้ยแต่ว่ามันก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะไอ้ขึ้นกระแทกพระพุทธองค์นี่ถือว่าค่อนข้างแรงนะก็ถ้าเราได้ใส่เหรียญสายหมัดมันจะเป็นยังไงวะผมชักจะเริ่มสงสัยแล้วเฮ้ยถ้าเผื่อว่าไหนผมมีเวล100ผมอยากลองว่ะแบบใส่เซตเหรียญ damage แล้วแบบไปขึ้นกระแทกพระพุทธองค์อะไรนี่น่าจะโหดเหมือนกันนะครับผมโอเคตาแรกก็จบไปแล้วนะจบไปด้วยการแพ้นะโอเคไม่เป็นไรนะครับผมก็ถือว่าเล่นสนุกก็ถือว่าได้ลองก่อนตาแรกก็วอร์มมือไปก่อนนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูที่ตาที่2กันต่อเลยดีกว่านะครับผม อ่ะโอเคตาที่2มากันแล้วนะครับผมก็มาลุ้นกันว่าจะเจอตัวละครสุดโหดตัวไหนกันนะเนาะเฮ้ยโอเคโอ้ โหแล้วตานี้มันเอาจริงไอ้ตาที่แล้วยังแบบมีมันชื่ออะไรนะโพไซดอนมันชื่ออะไรวะ เนปจูนมันยังมีเนปจูนมาอยู่นะครับแต่ตานี้แม่งรู้สึกว่าชักจะเอาจริงนะครับผมแม่งมายันแปซิฟิต้าเลยนะแล้วก็ลูกพี่ของเขานะครับโอเคไม่เป็นไรนะผมว่าเราระดับยศ จอมพลเลยนะผมว่าเราน่าจะสั่งหุ่นยนต์ได้อยู่นะครับผม ถ้าไม่โดนหุ่นยนต์กระทืบตายก่อนนะเนาะโอ้แล้วแม่งมันเอาจริงนะคือไม่กะชนะเลยเนาะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะฝั่งเราก็ถือว่าเอาจริงอยู่นะ ยกเว้นผมกับโมอาเนี่ยแม่งที่เหลือรู้สึกว่ามันชักจะจริงจังนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเรารอเริ่มเกมกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมอ่ะโอเคเกมเริ่มกันมาแล้วนะครับผมถ้าเราโดนแปซิฟิต้าปลูกธงก็น่าจะยากอยู่นะเพราะตัวละครมันซัดปิวโคตรเยอะเลยนะโคตรน่ารำคาญเลยเนาะเฮ้ยแต่ว่าถ้าขึ้นกระแทกของเราสามารถทะลุกำแพงได้ไม่น่าจะดีนะแต่ประเด็นคือมันไม่ทะลุนะครับโอเคเขาโดนโซโลเราสกัดไปแล้วนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรายืนอยู่ในธงหล่อๆกันก่อนดีกว่าเนาะผมว่าเราอย่าเพิ่งไปยุ่งเลยดีกว่านะครับโอเคเรามาอย่างขอขึ้นกระแทกพระพุทธองค์ไปก่อนนี่เอ้ย1 2 3 4 5 6 7ตูมโอ้ ชิริวหายเลยนะลูฟี่ครึ่งหลอดไอ้เหี้ยโคตรแรงเลยนะครับโอเคขอสั่งระดมยิงหน่อยดิโอเคถอยอุ้ยแล้วแม่งไม่มีดอทโอเคยิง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 ไปก่อนดิปืนใหญ่ทำไมไม่ยิงวะโอเคแล้วลูฟี่น่าจะเสร็จ มันชื่ออะไรวะเซราฟิมไปแล้วเนาะอ้าวมึงยังไม่ตายเหรอของกันขอซัดอุ้ยเราบอกว่าได้ perfect dodge โอเคเขาได้ perfect dodge โอเคโดนเราแปซิฟิต้าเก็บไปนะอ่าแล้วไคโดฟ้ารู้สึกว่าชักจะอยากลองหนาหรือไงวะโดนซัดปิวแม่งกุญแจหายแล้วเฮ้ยอีเวนต์นี้แม่งไอ้เฮียแปซิฟิต้าอย่างโกงเลยนะก็พวกตัวละครแม่งซัดปิวแทบทุก skill แล้วศัตรูบอกเลยว่าน่ายังไงก็น่ารำคาญนะเราแล้วอูตะจะเอายังไงล่ะไอ้น้องเฮ้ยตัวอูตะมีไอโล่เหลืองของมันนะก็อุ้ยอ้าวแล้วเฮ้ยมึง step ไหนว่าไหนขอระดมยิงเด้งเลือดมาก่อนนะตัวละครเราสามารถถ้าแบบว่างๆก็สามารถเด้งเลือดได้นะอู้แต่ว่าโดนแปซิฟิต้าซัดปิวนะครับผมโอเคไม่เป็นไรตัวคำสั่งระดมยิงเรามันยังอยู่นะอุ้ยถึงแม้จะล้มไปก็ยังสามารถกันธงได้โอเคงั้นขอขึ้นกระแทกพระพุทธองค์อุ้ยถ้าได้ยิงชาร์จใส่อูตะเต็มๆเมื่อกี้ผมว่าอูตะน่าจะตายนะก็โดนแปซิฟิต้าขัดก่อนนะครับผมถือว่าไม่เป็นไรเนาะอุ้ยทำไม่เล่นไปผมไม่คาดหวังว่า damage มันจะเวอร์ขนาดนี้เนอะแต่ว่า damage ค่อนข้างโอเคเลยเนาะก็ต้องขอบคุณคุณอะไรสักอย่างนี่แหละขออภัยด้วยนะที่จำชื่อไม่ได้เนาะแต่ว่าคอมเมนต์มาถือว่าได้เปิดโลกเหมือนกันนะครับถือว่าค่อนข้างโอเคเลยเนาะโอเคมาแล้วตานี้โอเค อุ้ยแล้วกูจะพูดโอเคทำเหี้ยอะไรวะโอเคนามิ <laughs> ก็พูดอีกแล้วโอเคขอขึ้นกระแตกโอ้โห มันเป็นเพราะคำว่าเพราะว่ามันเป็นเพราะกูพูดว่าโอเคนี่แหละไอ้เหี้ยมันชักจะเยอะเกินไปแล้วเนาะไหนขอมาดูใหม่ดิขอระดมยิงไปก่อนนะอ้าวแล้วนามิจะเอายังไงโอ้โหโดนไฟฟ้าแสนโวลต์เอาแต่ยังไงเข้ามาโดนระดมยิงเองก็สวยดี <laughs> อยู่ดีๆก็อยากโดน ล้มไปนะผมแต่ว่าถ้า skill นี้มีซัดปิวถือว่าดีนะแต่ว่ามันไม่มีซัดปิวนะครับผมมันมีแค่ทำให้ศัตรูล้มลงอะเนาะอ้าวแล้วนามิได้กุญแจไปแล้วอย่างนี้แต่ว่าโดนขายเทพพิชิตฟ้าหรือเปล่าไม่โดนระยะค่อนข้าง ไกลอุ้ยแล้วมันเอาไฟฟ้าแสนโวลต์มันออกมาอ้าวแล้วได้ perfect dodge ได้ไงวะอย่าบอกว่ามึงทะลุกำแพงได้นะเรา เฮ้ยเมื่อกี้กูเกือบพูดจะ <coughs> ไอ้เยอะมันเป็นพวกไอ้เยอะจะพูดคำว่าโอเคแล้วแบบฝืนตัวเองนะก็ขออภัยทุกคนด้วยนะอ่ะแล้วนามิอย่างนี้ทำไมยืนอย่างเงี้ยรอ perfect dodge ได้ไงวะโอเคงั้นขอตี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 ไม่ตายโอเคตายด้วยโอเคแล้วโดนอ้าว มันเป็นเพราะคำว่าโอเคนี่แหละ <laughs> เมื่อกี้ผมพูดขัดเลยคือแบบไอ้เหี้ยทำไมพูดคำว่าโอเคบ่อยขนาดนี้วะเฮ้ยแต่ว่าก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้ามันพูดดูรำคาญนะเพราะว่าตอนเล่นเนี่ยผมไม่ได้อัดย้อนหลังนะผมเล่นสดเนาะแล้วมันไม่รู้ว่าจะพูดอะไรแบบช็อตต่อช็อตอ่ะมันก็เลยต้องหาคำมาต่อกันนะครับมันก็เลยได้คำว่าโอเคออกมาเลยเนาะมันก็เลยกลายเป็นคำที่น่ารำคาญก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับผมถ้าผมเผลอหลุดปากพูดไปเยอะออกไป พูดเยอะเกินไปแล้วมันจนน่ารำคาญนะผมก็ต้องขออภัยด้วยเนาะขนาดตอนนี้ก็ยังลิ้นพันกันเลยนะครับผมก็อยากให้ทุกคนสนุกก็เลยอยากพากให้มันแบบดูมันๆดูมั่วๆอย่างเงี้ยแล้วแม่งประเด็นคือแม่งมันไม่ได้มั่วธรรมดาเว้ยแม่งมั่วเกินนะผมมันก็เลยดูน่ารำคาญนิดหน่อยก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับผมโอเคมาเริ่มกันที่เกมที่3กันต่อเลยดีกว่านะครับอุ้ยเจออาคาด้วยเฮ้ยขึ้นกระแทกหลายฮิตเราผมว่ามันน่าจะแก้ skill 2มาได้อยู่นะอาคามันเป็นอมตะเหมือนว่าเป็นอมตะแค่3ฮิตปะเราก็โจมตีถึงประมาณ7ฮิตเลยนะครับผมยังไงก็น่าจะโดนอาคาสักนิดสักหน่อยอยู่เหมือนกันเนาะโอเคไปงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับผม อ่ะโอเคเกมเริ่มกันมาแล้วนะครับผมว่าเราก็น่าจะทำหน้าที่เดิมเนาะคือยืนโง่ๆอยู่ที่ธงของเรานะครับผมแต่ว่าโอเด้งก็ถือว่าเป็นตัวละครที่กันธงดีนะแต่ประเด็นคือมันไม่กันนะครับผมโอเคมันไปแล้วเนาะโอเคโดนไปก่อนครึ่งหลอดนะครับผมแล้วยังไงแปซิฟิต้าจะมาแล้วบอกขอสั่งระดมยิงไปก่อนที่จะเก่งแค่ไหนก็เชียวอุ้ยโอเคเราได้ perfect dodge ไปนะแล้วไอ้นี่มึงจะเอายังไงขอขึ้นกระแทกอุ้ยแต่ว่าเราโดนซัดปิว skill เราก็หายเลยนะสำหรับพระพุทธองค์ของเรานะโอเคขอตีตีอ๋อแล้วแปซิฟิต้ามันยังไม่ตายเหรอผมนึกว่าแปซิฟิต้ามันตายไปแล้วนะครับโอเคไม่เป็นไรอุ้ยมันครึ่งหลอดอย่าไปให้มันซัดปิวนะเพื่อนเดี๋ยวมันได้เกาะโอเคซัดซัดซัดโอเคมันกระเด็นไปแล้วนะครับเอาแล้วคาโตริเอ้ยคาตาคุริเอาฝั่งเราดีกว่าไอ้เหี้ยเมื่อกี้เลือดมันไปซ้อนกับ มันเชื่ออะไรว่าแรรี่นะก็เลยมองผิดไปนิดนึงเนาะงั้นเดี๋ยวขอฮิวให้คาตาคุริก่อนนี่โอเคเราเป็นตัวละครกึ่ง support ได้ด้วยนะครับผมเอาแล้วโดนกระสุนในน้อง บอกได้เลยว่าน่ารำคาญสุดๆเลยเนาะงั้นขอขึ้นกระแทกไปก่อนนี่มึงจะเก่งกันไหนก็จะขึ้นขึ้นขึ้นอู้แต่ว่าคาตาคุริซัดปิวศัตรูไปทำให้ศัตรูล้มไปก่อนนะครับผมไม่งั้นผมว่าเราน่าจะได้ burst damage แรงๆอยู่เนาะชิริวเหมือนว่าจะรอ จะรอจังหวะนะครับผมว่าเราถอยกันก่อนดีกว่าก่อนที่มันจะโดนมันพุ่งมาปาดเนียนๆเอานะอ้าวแล้วชิโอ้โดนโมจิทีเดียวหายเนาะแล้วคิดเอ้ยแล้วไอ้ร่างคิดบุกกระโปกนี่มึงจะมาเหรอวะไหนดูที่สายโล่น้องกับสายโล่พี่ใครมันจะเก่งกว่ากันนะ <laughs> แล้วแม่งเป็นสายโล่เฮียแล้วทำไมต้องถือกุญแจโอเคขอระดมยิงไปก่อนนะครับอุ้ยเราได้อุ้ยเราได้ speed ไอ้เหี้ยนี่มันกองนี่มันป้อมปืนใหญ่วิ่งได้นี่หว่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยแต่ว่าชักจะไม่เป็นปืนใหญ่ละโอเคอุ้ยเราไม่นึกว่าจะล็อก คาตาคุริโอเคขอขึ้นกระแทกตูมตูมตูมโอ้คาตาคุริตายมาก่อนแล้วนะครับโอ้เอาแล้วโดนใครซัดปิวไปด้วยนะครับผมโดนโอเด้งไปด้วยนะโอเคให้เพื่อนชัดรีบชัดอุ้ย dodge มาก่อนโอเคได้ perfect dodge แล้วขอซัดซัดซัดสวนไปก่อนสักหน่อยนะครับผมโอ้แต่ว่ากุญแจเราหล่นไปแล้วเนาะผมว่าเราถอยก่อนดีกว่านะครับผมเพราะว่าตอนนี้เราค่อนข้างเสียเปรียบเนาะถ้ากุญแจหล่นก็ ให้มันอยู่ตรงนั้นไปรออุ้ยแล้วอีนี่โอ้โหหลงรักเลยไอ้เหี้ยโดนจุ๊บมั่วอีกต่างหากเฮ้ยน้องถ้าพี่หลุดเป็นหินเมื่อไหร่น้องจะได้แข็งแทนนะเฮ้ยเฮ้ยโอเคหลุดมาแล้วอุ้ยขอคืนพระพุทธองค์ทีเดียวก็พอนะเราไม่ต้องสั่งเยอะโอเคเราเด้งเลือดถือว่าได้เด้งเลือดก็พออ้าวแล้วโดนไอ้น้องพี่เป็นหินก็จริงแต่ว่าน้องก็ยังโดนลูกปืนใหญ่พี่อยู่เหมือนเดิมนะโอเคขอตีหน่อยนี่ใครมันจะหลงรักบ่อยจังเลยโอเคโดนโอ้ยและไอ้นี่จะยุ่งทำไมว่าคนเขารักคนเขากำลังรักกันเนี่ยเนาะเวลามันวิ่งไปแล้วอุ้ยมันวิ่งมากลับย่ำกระหม่อมเราแน่นอนโอเคได้ perfect dodge จากไปซิพิต้าไปแต่ว่าเราอุ้ยอุ้ยเอาไอ้นี่ถือกุญแจเจอแล้วคนถือกุญแจซัดปิวไปก่อนเลยนะครับโอเคเด้งเลือดแล้วกุญแจศัตรูไม่สามารถไปถึงธงเราได้อย่างนี้ก็สวยดีครับโอเคเขาจะซัดเราหรือเปล่าโอเคขอ dodge เอาแล้วมันก็ dodge เหมือนกันงั้นขอคืนผมอู้ ไม่ได้คืนพระพุทธองค์นะครับผม skill ของไอตัวนี้มันก็มีซัดปิวเหมือนกันนะงั้นขอระดมยิงไปก่อนที่โอเคมึงก็โดนเหมือนกันแล้ววะกุญแจไม่ได้ไปไหนอะอยู่ตรงนี้กันยาวแบบอยู่ตรงนี้อีกยาวเลยเนาะ <laughs> แม่งแค่ลุกขึ้นมาแล้วมันก็โดนแล้วนะครับโอเคไม่เป็นไรนะครับผมแต่ว่าฝั่งตรงข้ามน่าจะไม่ได้ถือว่าชนะไปเนาะ <laughs> แต้มเขาเรียกว่าไม่ใช่ชนะศูนย์แต่ว่าแต้มมันก็ยังชนะเราอยู่นะครับผมก็ตอนนี้ก็แพ้ไปเนาะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันที่ตาสุดท้ายกันต่อเลยดีกว่านะครับผมโอเคเสียงระฆังดังมาอะไรอย่างงี้ก็เป็นก็มันก็มีอยู่ด่านเดียวนะมาลุ้นตัวละครฝั่งตรงข้ามกันดีกว่าว่าจะเจอตัวละครแปลกๆไหมแต่ว่าผมว่ามันน่าจะไม่แปลกแล้วแหละมันน่าจะแปลกที่กูคนเดียวแล้วนะครับผม รู้สึกว่าเป็นตัวโยนตัวเดียวในทีมแล้วเนาะก็ถือว่า เชี่ยพอประมาณนะครับผมโอเคไม่เป็นไรนะครับผมว่าเราน่าจะไหวอยู่เนาะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปรอตอนเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะครับผม โอเคเกมเริ่มกันมาแล้วนะครับผมกูก็ยังพูดคำว่าโอเคอยู่เหมือนเดิมนะแล้วจะพูดคำว่าโอเคยังไงวะแล้วถ้าผมเอาคำอื่นมาแทนนะแบบครัวคุณต่อย <laughs> ไอ้อยู่ดีก็ครัวคุณต่อยมาแล้วนะครับผมก็อุ้ยแล้วไอ้โดนขึ้นกระแทกไปก่อนเลยนะครับอุ้ยอย่าบอกแล้วว่าได้ perfect dodge โอเคเขาไม่ได้ตัวอ้าวระยะไม่ถึงนะครับผมโอเคน่าจะโดนมาซัดอุ้ยไอ้เรากูจ่ายไปทุก skill แล้วโอเคระดมยิงเล ย ไหนวะกุญแจมึงอ่ะมึงเอามาปลดโครงกูดิโอเคขอตีตีตีโอ้แล้วมันได้ perfect dodge ไอ้นี่มันเชิงอย่างหนาเลยว่ะไหนดูที่ตัวละครในตำนานอ่ะไหนขอดูประสิทธิภาพเอาแล้วยืนไอ้ชิ้นนี่มันมาจัดโอเคปุ๊บโอเค dodge ออกมาแต่ว่าไม่ได้ perfect dodge ไม่เป็นไรนะผมแต่ว่าโดนเราทีมเราซัดปิวไปแล้วเนาะก็เป็นชิกิตบไปนะครับผมเอาแล้วมาชาร์จอุ้ยไม่มี skill dodge ไม่มี dodge นะครับผมโดนไปเต็มๆเลยเนาะโอเคไม่เป็นไรนะผมเราขึ้นมาแล้วขอสั่งการอุ้ยตายไปแล้วเหรอเฮ้ยทำไมตายง่ายอย่างนี้วะงั้นขอสั่งการเด้งเลือดให้เพื่อนก่อนแล้วนิกะเข้ามาอย่างนี้แต่ว่าตัวละครเราถ้าโดนนิกะเคาน์เตอร์เราก็จะโดนซัดปิวแบบฟรีๆเลยนะครับผมถ้าเราใช้ skill 2อยู่แบบนี้อะไรประมาณนี้เนาะเพราะว่าตัวละครมันเคาน์เตอร์เราก็แม่งก็ยิงโดยไม่รู้เหี้ยอะไรเลยนะครับผมโอเคเราไม่ยุ่งกับนิกะตรงนี้เราไปยุ่งกับข้างหลังตรงนู้นจะดีกว่านะครับผมเราพอแต่ว่าเราติดสถานะสั่นเนาะเราผมว่าเราถอยกันก่อนดีกว่านะครับผมก่อนที่เราจะปวดหลังอะเนาะ แล้วดูเหมือนว่าฝั่งตรงข้ามก็กุญแจอยู่กับใครเอ่ยทำไมมันไม่มาวะแล้วทำไมรู้สึกว่านิกะมันวับวับไงไม่รู้นั้นขอคืนพระพุทธองค์ไปก่อนเลยตูมตูมอุ้ยแล้วโอ้ เนี่ยทำไมมันไม่ทำให้ขึ้นพระพุทธองค์กันสถานะว่าโอเคโดน น่าจะโดนหนวดขาวตบยับไปนะเราแต่ว่าเราก็ยังสามารถเด้งเลือดได้โอเคสั่งการขอให้เด้งเลือดกลับขึ้นมาก่อนดิโอเคแล้วยิงโอเค หนวดขาวล้มไปแล้วนะเราอุ้ยแล้วมันขึ้นมาเอาเลยเหรอเอาเลยเหรอเอาเลยเหรอเอาเลยเอาแล้วแม่งบั๊กมันทำไมเกมนี้มันทำไมจ้องแบบไม่แก้บั๊กนี้สักทีวะบางทีมันก็ดูยากนะเว้ยเฮ้ยแบบว่าอย่างเช่นแบบตอนตัวละครผมล้มผมเห็นว่าตัวละครผมล้มนะแต่ว่าแม่งก็ยังโดนศัตรูตีตายเลยแบบ ทำไมว่าเกมมึงขยันผลิตตัวละครแต่มึงไม่ขยันแก้บั๊กกันหรือไงวะโอเคงั้นเดี๋ยวเราขอสั่งการเด้งเลือดกลับคืนมาก่อนนะครับผมเนี่ยเห็นไหมอุ้ยอุ้ยยิงหนวดขาวตายเลยเออยังโหดโอเคงั้นขอคืนกับพุทธองค์ใส่กาตากุริแต่ว่าเขาได้ perfect dodge ไปงั้นเราก็ชาร์จไปเรื่อยๆนะครับผมตัวละครเราสามารถชาร์จจนกว่า perfect dodge มันจะหายได้ด้วยเนาะก็คือยิ่งชาร์จไปศัตรูถึงแม้ศัตรูจะได้ perfect dodge ไปยังไงเขาต้องโดนเราสักฮิตอยู่แล้วนะครับผมว่า skill เรามันค่อนข้างนานนะเนาะโอเคแล้วโดนค่ะมันชื่อเหี้ยแล้วชักจะไม่อยากพูดชื่อตัวละครแล้วแม่ง พูดไม่ออกนะครับโอเคแล้วเขาโดนย่ำกระหม่อมไปแล้วเราก็กลับเข้าธงของเรากันต่อเลยดีกว่าแล้วขอเด้งเลือดกลับคืนมาหน่อยดิเฮ้ยเป็นไงสามารถเด้งเลือดได้เรื่อยๆเลยนะครับแต่ว่าเขาได้ perfect dodge ยังอู้แล้วแล้วโดนเราตายเฉยเลยโอ้น่าจะโดนลูกปืนใหญ่มหาปลัยเราเข้าไปเนาะโอเคแล้วไอ้นี่มึงจะเอาไอ้ขึ้นกระแทกตูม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 อุ้ยตูมโลหายอุ้ยโดนซัดไปสักไกลเลยยังโหดไอ้เหี้ยเบ้งมาแล้วโอเคงั้นเดี๋ยวเราขอถอยก่อนดิโอเคตีตีตีติดไฟฟ้าอย่างนี้เราผิดชอบไปน้องเอ้า ก็จบไปแล้วเฮ้ยแต่ว่าตานี้ถือว่าค่อนข้างเล่นเพลินเลยนะไม่ได้แย่นะสำหรับตัวละครนี้นะครับผมก็ตานี้ก็ชนะไปนะครับผมก็ถือว่าปิดท้ายไปได้ด้วยดีเนาะตัวคะแนนเราก็คงจะไม่นำโด่งนะครับผมเพราะว่าตัวละครเรามันก็ยืนอยู่ธงคอยกันเรื่อยๆอย่างนี้นะครับผมแต่ว่ามันก็ไม่ถือว่ากันดีมากเนาะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับอีเวนต์เนาะแต่ว่าผมว่าถ้าในเกมจริงมันก็น่าจะพอเล่นได้นะถ้ามันไม่เจอโรเจอร์นะเราบอกว่าตัวละครอย่างโรเจอร์เนี่ย มันเถื่อนเกินไปเว้ยไอ้เหี้ยกูจะจับยังไงว่าสงสัยต้องตามกราฟมาจับช่วยนะแล้วไอ้นี่แม่งจับไม่อยู่จริงแค่วิ่งมาปาดแล้วทีเดียวก็ครึ่งหลอดปุ๊บ skill หนึ่งไอ้เหี้ยกูกลับไปหาพระพุทธองค์เลยสัสแม่งแค่จะยืนลำพังยังอยู่ยากเลยนะถ้าเล่นใน rank ในยุคปัจจุบันนี้เนาะก็ถือว่าในรีวิวในอีเวนต์ไปก็ถือว่าสนุกสนานไปนะครับผมโอเคเป็นไงทุกคนชอบกันไหมนะครับผมสำหรับวันนี้เนาะตัวละกับตัวละครอย่างเซ็นโงคุตัวนี้ถือสำหรับผมนะถือว่าค่อนข้างโอเคนะไม่ได้แย่เลยนะครับผมแต่ว่าผมเพิ่งมาเห็นไอ้รูปโปรไฟล์ข้างหลังมันโคตรเท่เลยชี้โคตรจ้าเลยนะโอเคผมเป็นไงผมถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของผมได้เติบโตต่อไปด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับวันนี้ถ้าผมพูดติดๆขัดๆไปหรือว่าพูดไม่ค่อยสนุกไม่ค่อยโอเคตรงคำว่าโอเคของผมนะที่มันน่ารำคาญเกินไปก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับผมก็จะพยายามปรับปรุงแล้วก็แก้ไขไปเรื่อยๆเนาะก็อย่าลืมติดตามเพื่อดูการพัฒนาของผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมไปแล้วผมบ๊ายบาย